This is a dangerous group that groups that we're dealing with now.
เดี๋ยวนี้ เรามาดูนะครับ ปัญหาแคท กับ Honda City ตอนนี้ลูกค้าเดินทางมาจากสกลนครเช็คอาการเบื้องต้นครับ คือไฟยังไม่โชว์ แต่ก่อนหน้านี้คือเช็คแล้วไฟโชว์นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะถอดตัวเจ้า โอ ทู Sensor แล้วก็ส่องดู ตัวลูกแคทข้างหน้าก่อนว่าสภาพเป็นยังไง คันนี้มีแคทสองลูกแต่ลูกค้าแจ้งว่าถอดลูกล่างออกนะครับ เหลือแค่ลูกบน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่ะนะครับ ตอนนี้เรา ถอดออกมาเดี๋ยวเราจะส่องกล้องดูนะครับ อ่าคราวนี้เดี๋ยวเราดูด้วยอ่ะ ตอนนี้สังเกตดูนะครับว่า แคทลูกนี้นะครับ ไม่ได้เกิดความเสียหายที่มาก นะครับ ไม่ได้เกิดความเสียหายที่มาก แต่ช่องของบริเวณแคทแต่ละช่องเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มแคบนะครับ เริ่มแคบนะครับ เริ่มแคบขึ้นมานะครับ โอเค รถคันนี้แคทไม่ล้มนะครับ แคทไม่ล้ม นั่นแปลว่าเราสามารถทำการล้างแคทของคันนี้ได้นะครับ โอเค อันนี้ก่อนการทำการล้างนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการรื้อลูกแคทออกมาเพื่อทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราติดตามอีกครับ ครับ ผ่านไปนะครับ สามสิบ นาทีกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดดูนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยทำปฏิกิริยาไปแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งสกปรกที่อยู่ภายในลูกแคทเนี่ยออกได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวดึงผ้าออก อึ๊บ เออคือนี่คือสภาพนะครับ นี่คือสภาพนะครับที่ ได้รับการ ทำความสะอาดนะครับ ก็เศษสกปรกนะครับ ตอนแรกอย่างที่ที่ดูในคลิปนะครับ ก็แคทยังสวยนะครับ แคทยังสวย แต่พอได้รับการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูเศษสกปรกนะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับ ดูนะครับ เยอะเลยทีเดียว นะครับ อ่า นี่ครับ นี่ นะครับ โอเค ชัดเจนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าช่องของแคทนะครับ โล่งขึ้นเยอะเลยนะครับ อันนี้คือช่องแคทที่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ โอเค คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตอบคำถามกับเพื่อนๆนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่สอบถามผมมาเนาะนะครับว่า ล้างแคทไปแล้วเนี่ยนะครับ น้ำยาที่ใช้ล้างเนี่ยนะครับ เกิดผลอะไรไหมนะครับทำให้ลูกแคทของเรามีผล อะไรหรือเปล่านะครับ ดังที่ผม ส่องกล้องให้ดูนะครับ ก็ ยืนยันได้ชัดเจนนะครับ ว่าตัวตัวของช่องแคทนะครับ ไม่ได้รับความเสียหายเลยนะครับ แล้วหลังจากการใช้งานล่ะนะครับ ไปประมาณ ห้า เดือนปีหนึ่งนะครับ มีความเสียหายตรงจุดไหนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอ คันที่เคยล้างกับเราไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ว่า คันนั้นเกิดความเสียหายของแคทหรือเปล่านะครับ ผมจะยังไม่ตอบเนาะนะครับ เดี๋ยวให้คลิปเป็นตัวตอบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราประกอบของคันนี้ครับ P ศูนย์สี่สองศูนย์
ใช่ เออไง
รู้เรื่อง
รู้เรื่องเลยครับเนี่ยต่างเลยเนี่ย
เหลือเฟือง คันนี้ก้าววิ่งเป็นร้อยแล้ว
ใช่ เออว่าต่าง
เดี๋ยวเรา เข้าซ้ายไว้บุรีรัมย์ เอาสัก ยี่สิบโลไปครับ
สิบโลประมาณนี้ ถ้าเอากลับบ้านไปให้จูเนอร์มันขับดูมันจะแบบตกใจแน่ล่ะ มันจะเอ้าแค่นี้เหรอพี่จะว่าอย่างนั้นเลยล่ะ
รู้เรื่อง
รู้เรื่องเลย
รถมันรู้สึกว่าวิ่งออกเร็วอ่ะ คือรอบมาเร็วอ่ะเนาะ
เร็วจริงเร็วครับ
อ่าถ้ารอบมาเร็วนี่อัตราการสิ้นเปลืองยังไงก็ safety ลงแน่นอน safe ลงแน่นอน
แล้วเร่งเติมเร่งเบาๆเลยนะ
อ่าต่อต่อใช่ไหม
ใช่ครับ คนละคันเลยนะ
<laughs> กับตอนมา
ขับมาใช่ครับคนละคันเลย feel คนละ feel กันเลย โอเคครับ วันนี้มันมันเหมือนได้รถ คนละคันเลยครับเหมือนซื้อรถมาใหม่เลยอ่ะ
นะ ซึ่งเมื่อเช้าเมื่อเช้าไม่กล้าเหยียบถึงร้อยเลย
จะ ไม่กล้าเหยียบเลยใช่ครับ
ใช่ไหมครับอื
ค่อยๆมากลัวมันเป็นมันขึ้นโค้ชโชว์นะไม่กล้าอยู่แล้ว
ม อ่า ครับครับครับ
ตอนเนี้ยโหสบายเลยเนี่ย
นี่ รอบมาไว
เหยียบเป็นเหยียบเลยนะครับ
เออ นะครับก็ สิ่งที่ลูกค้าสัมผัสได้นะครับก็ รอบมาไวนะครับเหมือนทุกๆคันที่เราทำนะครับรอบมาไวมากแล้วก็ คันเร่งเบาใช่ไหมครับอ่าคันเร่งเบาโอเคซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยลูกค้ารู้สึกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับรู้สึกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับใครมีอาการใกล้เคียงกันนะครับใครมีอาการลักษณะประมาณแบบ
เบาเบาครับ
เครื่องรู้สึกสั่นบ้างนะครับวิ่งไม่ออกบ้างนู่นนี่นั่นนะครับ
รีบทำเลยนะครับใครจะสนใจจะมาทำรีบมาเลยครับ บอกว่า
<laughs>
ไม่ต้องเสียเงินซื้อแคทใหม่เลยอ่ะ
น่า
เกือบละเกือบผมได้เปลี่ยนละแคทนะ
ลูก <laughs> เกือบได้เปลี่ยนแคทนะครับ
เกือบเปลี่ยนแคทแล้ว
ลูกลูกแคทเดิมยังอยู่
อยู่
นะครับยังอยู่ อันนี้ก็ลูกลูกค้ามีการจูนเครื่องจูนอะไรมานะครับก่อนหน้านี้ ซึ่งรู้สึกว่าเหมือนเหมือนได้จูนใหม่สักรอบหนึ่งนะครับสักรอบหนึ่งโอ้โห
ใช่ โอ้มาพุ่งเลยเนี่ย
รอบมาชัดเจน
เอาเกียร์ได้ไหม เออโอเคครับ ขับไว้แสดงว่าขากลับนี่ผมอัดควันออกเลย
<laughs>
สนับสนุนโดย Ucarwash คาร์โมซ เอช เอ เทรนนิ่ง คาร์ดีเทลลิ่ง สนใจฝึกอบรมหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์น้ำยาเคลือบแก้ว เคลือบเซรามิก กราฟีน สิบ เอช โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ห้า สาม เก้า ศูนย์ ห้า หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท Ucarwash